ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับอ่าอันนี้คือตัวอามาโดกาเน่ฮะซึ่งมีดาราหลายท่านเนี่ยชอบมากแล้วก็ยังบอกกันตรงๆว่าเบิร์ของเราเนี่ยไปไปทานนะฮะโดยที่เราเป็นสปอนเซอร์ให้เพราะว่าดาราเขาติดใจนะครับก็เยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้เป็นสูตรใหม่จากซัมซุงเกาหลีนะครับมีภาพเกาหลีไหมอ่าอ,อันนี้การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับนี่นะฮะที่กรุงโซประเทศเกาหลีนะครับ กินแล้วเป็นอะไรเนี่ยมีเงินประกันให้เลยนะครับเพราะว่านี่เราทํามาจากวัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับโอเคฮะแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเผื่อใครที่รอมานานแล้วนะฮะสูตรใหม่อันนี้ถามว่าดียังไงพัสซิงครับตัวนี้เป็นฟู่และขาวและลดสิวด้วยนะครับก็เอามาคู่กับ3ามตัวนี้ด้วยเลยทั้งถูสบู่ลดสิวทั้งทายครีมลดสิวแล้วก็ฟู่และขาวและลดสิวนะครับเอาหมดเนี่ยรับรองว่าได้แน่นอนเดี๋ยวจะฟู่และดื่มให้ดูสดๆนะครับเพราะว่านี้ปลอดภัย การันตีโดยซัมซุงเกาหลีนะครับกล่องใหม่เป็นอย่ี้นะฮะเพิ่มพัดซิงเข้าไปแต่ผมก็เป็นนันนันไปแกะตูดเนาะเลยลาบากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนี่รูปแบบใหม่ออกแล้วนะครับเพิ่งวางขายมนาะ2อสวันนะตอนนี้ออกไปแล้วเ 10, วกือบหมื่นกล่องนะฮะแค่แปดร้อยห้บาทนะครับฟูและขาวแล้วก็ลดสิวเดี๋ยวเปิดกินให้ดูนี่เทน่าบน,ะนีนะครับปลอดภัยอร่อยด้วย นะอันนี้อุดหนุนได้แต่ว่ามันควรทักไปทางลายมานุก,ก้าหรือเปล่า <c oughs> หรืออินบ็อกมาก็ได้นะเออก็จะเป็นวัดอ่อนี่นะฮะอืบก็จะมีเม็ดสฟีฟ้าอยู่ข้างในนี่นะครับเราก็เอาออกมาซะแล้วก็นี่เลยฟูลดสิวแล้วก็ฟูและขาวด้วยนะครับสูตรใหม่ให้มันละลายอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะดื่มได้เลยเดี๋ยวผมจะดื่มไม่ดูรับรองว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่ากินทุกวันอันนี้ อย่าไม่นี่น,นะผมนิดนึงฮะถามว่าดูดูด้วยเดี๋ยวเขาหาว่าเราเออโกงฮนะของเรานะครับออประมาณ3วันเนี่ยผิวจะลื่นขึ้นแบบไม่ต้องทารีมนะบางคนโงนผิวลื่นคืออะไรปกติเราทารีมผิวมันจะลื่นใช่ไหมแต่อันนี้นไม่ต้องทารีมกินอันนี้3วันอ่ะผิวจะลื่นชุ่มน้ำนะครับการันตีโดยซัมซุงกเกาหลีนะครับเม็ดหนึ่งเนี่ย4,100หนึ่งมิลลิกร,รัมเลยนะครับถ้าเทียบกับกูต้าทั่วไปหรือว่าพวกวิตามินบำรุงผิวทั่วไปเนี่ย เขาจะใส่กันแค่250มิลลิกรัมต่อเม็ดนะที่เราซื้อกินตามท้องตลาดเนี่ยพวกแคปซูลเนี่ยเม็ดนึงแค่250มิลลิกรัมแต่นนเนี้เม็ดหนึ่งเ่ย4,100มิลลิกรัมนะครับก็ตกประมาณกี่เท่าว้ไมวยีเท่าอ่ยเท่านะครับอันนี้แก้วเดียวเหมือนอัดวิตามินเท่าไร20่20เท่านะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะเดี๋ยวอรอมันฟูให้หมดเนี่ยสีสันสวยงามนะครับเป็นทั้งทับทิมทั้งซิงค์นะฮะแล้วก็มีวิตามิน เ <t od ian> นี่ยเต็มไปหมดเลยให้อ่านให้ดูไหมยี่สิบตัวเอาไหมไตเปปไทด์คอลลาเจนก็มีหนึ่งพันมิลลิกรัมนะฮะเมลอนเอ็กแซกนะครับก็คือเป็นเอ็กแทกนะเป็นตัวเออ่เขาเรียกนะเมลอนนะครับแซลมอนคอลลาเจนก็มีนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตแอกูตามมีอันนี้เป็นส่วนผสมของกูต้าแต่ว่าเป็นตัวต้นกําเนิดนะฮะมีกีวีด้วยนะครับมีไอปอมกระเหน่นนี่คือตัวอะไรนะมันคือตัวอะไรนะ ทับทิมอาทับทิมทับทิมนะฮะแล้วก็มีแเซโตล่าเชอร์รี่นะฮะมีไกซีนมีอ่าวิตามินซีเป็นอโอละอ่าเอสเอสโคบิกแอซิดโอ้โหมีโคลนไซคิวเทนด้วยมีไพบาสด้วยนะฮะทำให้ผิวขาวนะครับมีซิงค์ลดสิวมีแอลฟาโอ้อะไรวะเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอ่านไม่ออกแล้วโอ้ชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับมีวิตามินเอ มีวิตามิน B2 ด้วยบำรุงสมองด้วยโอ้โหนี่นะแค่เม็ดเดียวเนี่ยอัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับอันนี้ก็รับตัวแทนจำหน่ายนะแค่1 9 9 9 9บาทค้ากับคอลลาเจนพี่โตได้นะครับถ้าเป็นรถอ้วนนี่พอดีขายดีครับก็เลยต้อง36 0 0 0เท่านั้นเพราะว่าของต้องการเอาไว้ให้คนที่ขายดีนะฮะถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยแบรนแบนดใหม่เนี่ยแล้วก็คอลลาเจนที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เนี่ย19,999เพื่อรับตัวแทนใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้ก็ทันนี่วลลามแ้ เออดูนะฮะปลอดภัยนี่แ ه, นะครับเดี๋ยวก็ดื่มให้ดูเลยนะอย่าลืมซื้อนะครับนี่ออ,อร่อยนะครับอันนี้8ปดร้อบาทนะวันนี้เน้นย้าแล้วกันว่าเดี๋ยวถ้าใครสต๊อกวันนี้นะครับให้ตั๋วไปเที่ยว การจะนับ,บุรีฟรีปกติเนี่ยห้องพักห้องละห้าพันสองคนนะครับอเามาโดจัดให้หมดเลยนะครับมีเก็บมัดจาแค่พันเดียวเอาไว้เป็นเรื่องค่าเดินทางแล้วก็ค่าเสื้อนะครับอันนี้ฟรีนะกำไรสี่พันเนี่ย, 4, 000, ยถ้าก่อสมัครหนึ่งเก้าพันเก้าก็จะเก้าวันนี้เนี่ยสต๊อกของเนี่ยโอ้เหลือแทบจะเหลือหมื่นห้าเพราะว่าฟรีค่าที่พักห้าพันนะครับก็รีบ,รบสต๊อกมาแล้วกันนะฮะไม่ต้องหัวนะครับคนที่ชอบตาหนะ้าอามาโดว่า ตัวแทนเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมดูแลไปทีละคนนะทุกวนันนี้ตัวแทนนาร์โดทั้งระบบมีแค่300คนหคนเองครับนะอย่าไปเชื่อตามแบรนด์อื่นเขาใส่ร้ายเราเรามีแค่300คนเราดูแลทีละสิคนดูแลทีละร้อยคนนะครับให้รวยให้กําไรให้ได้บ้านได้รถกันไปก่อนนะครับก็รีบมาแล้วกันแล้วก็ถ้าเริ่ตอนนี้เนี่ยข้อดีก็คือตั้งหลักง่ายตั้งหลักทันนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณกรกฎาคมเนี่ยมีข่าวดีนะครับใครที่อ,อยากสะสมแรกของใหญ่ๆ่นะฮะกรกฎาคมเตรียมเจร